ทำงานบ้านข้างบนเสร็จแล้วหรอ นี่เอาผ้าไปซักให้แม่หน่อยผ้าของพี่นนท์ด้วยนะ
ค่ะแม่เดี๋ยวหนูจะรีบทำให้เลยค่ะ
บ่นพึมพำอะไรอย่าพูดเยอะได้อยู่นี่ก็บ่นแล้ว
ค่ะพ่อ
พ่อกลับไปซื้อโทรศัพท์ให้ผมหน่อย
ได้สิไปเลือกเลย
แม่ไปด้วยแม่จะไปซื้อเครื่องเพชร
ตัดภาพมาที่โรงเรียน
เหม็นสาบคนจนน้ำฝนทำไมใส่เสื้อผ้าเก่าจัง
เมื่อเช้าลืมอาบน้ำมาหรือไง
ทำเวรห้องด้วยนะ วันเนี้ย
เอามันเป็นเวรพวกเราไม่ใช่หรอ
แกก็ทำคนเดียวสิห้องมันสกปรกเหมือนเสื้อผ้าแกนั่นแหละ
3 ชั่วโมงผ่านไป
ไปไหนมาทำไมวันนี้กลับช้าจัง
ทำไมมีอะไร
เธอเอาเสื้อผ้าฉันไปซัก หรือยังเสื้อผ้าที่ฉันซื้อมาเมื่อวานฉันจะใส่แล้วหาไม่เจอ
เสื้อผ้าอะไรไม่เห็นหรอก แล้วอีกอย่างที่ฉันมาช้า ก็เพราะฉันนั่งรถเมล์มา
เธออิจฉาฉันใช่ไหมที่ฉันได้เสื้อผ้าใหม่ๆทุกวัน
ฉันเหนื่อยแล้วฉันจะไปพักก่อน
ฉันจะไปฟ้องพ่อ
เป็นไรครับลูกชาย
เสื้อผ้าที่ผมซื้อมาเมื่อวานหายไปครับ
เสื้อผ้านั้นรวมแสนเลยนะลูกไปหาดูดีๆ แกจะไปไหน
จะไปทำการบ้านบนห้องค่ะ
แกไปทำความสะอาดบ้านหรือยังวันนี้
หนูเพิ่งมาถึงค่ะแล้วก็มีการบ้านด้วย
ไปทำความสะอาดบ้านแล้วไปหาเสื้อผ้าพี่ไป
วันนี้รู้สึกเพลียแล้วก็ไอเยอะจัง
เพื่อนเพื่อนแม่มาบ้านไปล้างจานให้หน่อยนะ
ค่ะ แม่คะรู้สึกไม่สบาย พรุ่งนี้หนูจะไปโรงพยาบาล
งั้นแม่จะเอาตังวางไว้บนโต๊ะตอนเช้านะ พรุ่งนี้แม่มีประชุมเช้าพาไปไม่ได้ลูกไปเองนะ
ค่ะแม่
อ้าวน้ำฝนมาแล้วเหรอ
พวกเธอคุยอะไรกันเสียงดังเลย
วันเสาร์นี้จะไปเที่ยวทะเลไปด้วยกันไหม
ฉันว่าจะไปหาหมอวันเสาร์นี้ รู้สึกไม่ค่อยสบาย
เธอคงไม่อยากไปกับพวกคนรวยหรอกน่าจะอาย
ไปเที่ยวกับเราหน่อยนะ จะได้ไปเปิดหูเปิดตา
ฉันไม่มีรถไปอะ
ก็แง่ละสิเธอมันจนมีรถสิแปลก เธอจะไปว่าน้ำฝนแบบนั้นทำไมพูดแล้ว เธอมีความสุขเหรอ เดี๋ยวน้ำฝนนั่งรถไปกับเรานะ
ก็ได้
นัดกันจะไปไหนหรอครับ
อุ้ยพี่สุคนคนหล่อ
พวกเราจะไปเที่ยวทะเลกันค่ะ
ได้ยินว่าอะไรทะเลทะเลพี่ไปด้วยนะ
กรีซสลบที่รักมาทันเวลาพอดีเลย หลบหลบหลบไปอีจน พี่เขียนไปด้วยกันนะคะ
ทำไมพูดจาไม่น่ารักเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นน้ำฝนกับบิวไปกับพี่นะครับ
ได้ค่ะ บิวก็ขับรถไม่ค่อยแข็งโอเคนะ น้ำฝน
ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกดถูกใจกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แม่คะวันเสาร์นี้หนูไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนนะคะ ไปรีสอร์ทของเราค่ะ
ไม่สบายไม่ใช่หรอไปเที่ยวได้ยังไง
ไอนิดหน่อยค่ะเดี๋ยวก็หายค่ะ
เดี๋ยวแม่จะเอาตังวางไว้บนโต๊ะนะ
ขอบคุณค่ะแม่
อ้อก่อนขึ้นห้องไปทำความสะอาดบ้านและล้างจานให้แม่ก่อนนะ
ได้ค่ะแม่
แม่กับน้ำฝนจะไปไหนครับ
เห็นบอกจะไปเที่ยวกับเพื่อนวันเสาร์นี้ไปรีสอร์ทของเราน่ะ
ในใจฉันจะต้องแอบตามเธอไป
น้ำฝนเป็นอะไรหรือเปล่าเราเห็นเธอไอตั้งแต่อยู่ในรถแล้ว
เมื่อวานนั่งรถเมล์กลับบ้านตากฝนนะ สงสัยเป็นหวัด ทะเลสวยจังเลย ไม่ได้มานานแล้วคิดถึงสมัยเด็กๆ เราชอบที่นี่มากเลย
ก็มาเที่ยวกับพวกเราบ่อยๆนะครับ
ถ้ามีโอกาสจะมาบ่อยๆนะคะ
บ้านนอกทะเลก็ไม่เคยเห็น
สงสัยหลุดมาจากป่าเขา พวกเธอนี่นะทำไมชอบว่าน้ำฝนน้ำฝนสวยกว่าเหรอ ปากไม่ดี
ไปที่พักกัน
เรามีอยู่ที่หนึ่งแนะนำไปพักที่นั่นกันไหม
ไหนว่าเธอไม่เคยมาไง
เคยมาสมัยเด็กๆนะ แต่คุณแม่ส่ง location มาให้ไปพักที่นี่ แล้วคุณแม่ก็จองห้องพักไว้ให้ด้วย
ห้องพักจนๆล่ะสิ พวกเธอไปเลยฉันจองไว้แล้วเดี๋ยวเจอกันร้านอาหารตอนเย็นนะ
ทำไมไม่พักด้วยกันล่ะอยู่ที่เดียวกันไปมาจะได้สบาย
ไม่อยากพักบ้านจนจนนี่คะ
มีคนไปกับเราไหม จะไปพักที่เดียวกับฟ้าใสแล้วก็พลอยก็ได้นะ
เราไปด้วย
พี่ไปด้วยครับ
พี่ก็ไปด้วยครับ
ในใจฉันไม่ชอบใหญ่น้ำฝนเลยชอบแย่งความรักไปจากฉัน พวกเราไปกันเถอะ
สวยไหม
สวยมากเลยน้ำฝน
สวยมากเลยครับติดทะเลด้วย
อย่างนี้ก็นอนอาบทะเลตอนกลางคืนเลยสิ
ไปข้างในกัน
น้ำฝนพาเพื่อนเพื่อนมาเที่ยวเข้าไปทักทายดีกว่า
คิดถึงสมัยเด็กๆนะ ที่พ่อแม่รักฉัน พอโตแล้วความรักก็จางหาย เล่นน้ำดีกว่า ปลดปล่อยความทุกข์ออกไป
ชอบเล่นน้ำคนเดียวตอนกลางคืนอีกแล้วสินะ
มาได้ไงอะ
ก็ขับรถมาสิ อยากมาดูว่าเธอจะสร้างความเสียหายให้กับรีสอร์ทของเรายังไง แล้วเพื่อนๆไปไหนหมดล่ะ
พี่แอบตามมาเหรอ
ไม่ได้แอบมาถึงตั้งนานแล้ว มาถึงก่อนเธอซะอีก กินข้าวหรือยังอะ
ยังไม่ได้กินเพราะไม่หิว กินอะไรก็ไม่อร่อยช่วงนี้
นั่นใหญ่น้ำฝนยืนคุยกับผู้ชายนี่
ใช่ผู้ชายหน้าตาดีด้วยหล่อสเปคฉันเลย
ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกดถูกใจกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
ไปกินข้าวที่ร้านเป็นเพื่อนหน่อยป้ากับลุงก็คิดถึง
ก็ได้ฉันแต่งตัวสกปรกนะ พี่ไม่อายคนอื่นเหรอ
พูดมากน่ารำคาญไปได้แล้ว
ยายน้ำฝนไปกับผู้ชายด้วยตามไปดูกันต้องทำอะไรไม่ดีแน่เลย น้ำฝนป้าทำอาหารของโปรดหนูไว้ให้จ้ะ
ขอบคุณค่ะป้า
ที่พักเรียบร้อยดีไหมจ๊ะเพื่อนเพื่อนชอบไหม
ชอบค่ะตอนนี้ทุกคนพักผ่อนอยู่
ทำไมหนูผอมลงจังเลย ตอนอยู่กับป้าหนูอ้วนจะม่ำเลยนะ นี่แม่กับพ่อใช้งานหนูหนักใช่ไหม หรือเป็นแกห้าตานนใช้งานน้องใช่ไหม เดี๋ยวป้าจะมาจัดการแกทีหลัง
เออเออไม่นะป้า แค่ให้ช่วยงานบ้านเฉย
คนใช้บ้านแกก็มีนี่มาใช้หลานสาวที่รักป้าได้ยังไง น้ำฝนอยู่กับป้าก็ดีอยู่แล้ว แม่กับพ่อแกมาขอไปแล้วมาทำกับหลาน ฉันแบบนี้นี่นะ ป้าไม่เคยให้น้ำฝนลำบากเลย ฉันจะตัดพวกแกออกจากกองมรดกให้หมด
ๆเออเออต่อไปนี้ผมจะไม่ใช้น้องแล้วครับ ผมจะปกป้อง และดูแลน้องครับสัญญาครับ
หลานสาวคนสวยสุดที่รักของป้าทานข้าวให้หมดนี้นะนี่คือคำสั่ง
ขอบคุณนะครับป้า ป้าน่ารักเหมือนเดิมเลย
เดี๋ยวป้าจะไปดูร้านอาหารฝั่งโน้นก่อนนะ ทานให้หมดนะ
ครับป้ามหาโหด
นั่นไงนั่งกินข้าวอยู่กับผู้ชาย
ทำไมสั่งกับข้าวมาเยอะจังมีตังจ่ายไหมนั่น เข้าไปหานางกันไปบอกว่านางจนผู้ชายคนนั้นจะได้เลิกคบนาง
เป็นไรไหมทำไมช่วงนี้ไอเยอะจัง
กอดกันด้วย ดูสิ ดูสิ ถ่ายคลิปเร็ว
ไม่เป็นไรค่ะ ช่วงนี้อากาศเย็นแล้วเมื่อวานก็โดนฝน
เคงั้นรีบกินข้าวเดี๋ยวพี่จะพาไปดูที่ที่หนึ่ง
30 นาทีผ่านไป
ไปค่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูที่ที่หนึ่ง
ไปหลายที่จังไปอีกแล้วสงสัยจะรักกันมาก ต้องไปบอกพี่สุขุน
พี่สุคนจะได้ไม่ต้องชอบมัน
ไปพายเรือเล่นกันเหมือนสมัยเด็กๆเลย
จำได้ด้วยเหรอคนแบบพี่อะ ไม่ต้องมายุ่งกับฉันขนาดนี้ก็ได้ กลัวไม่ได้มรดกป้าเหรอ
ขอโทษด้วยที่พี่ทำตัวไม่ดีกับเธอ
ทำไมพ่อกับแม่ไม่เคยรักฉันเลย ฉันทำอะไรก็ผิดไปหมด
พ่อกับแม่คงเครียดมั้ง
ช่างเถอะ ถ้าสักวันหนึ่งไม่มีฉันแล้ว ก็เป็นพี่ที่ต้องทำงานแทนฉัน
ไปอีกที่หนึ่งกัน
ถ้าฉันเป็นอะไรไป พี่พาฉันมาอยู่กับป้าที่นี่นะ ฉันอยากมองดูดาวทุกคืน
พูดอะไรแบบนั้นได้สิถ้าเธอต้องการ
เดี๋ยวฉันจะแนะนำเพื่อนๆให้รู้จัก เดี๋ยวฉันโทรบอกเพื่อนก่อน ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกดถูกใจกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
ว่าไงจ๊ะ น้ำฝนพวกเราหาเธออยู่
บิวเดี๋ยวฉันจะให้พี่คนหนึ่งไปรับนะ ฉันจะพาเธอมาดูดาวบนท้องฟ้า
ได้จ้ะ
พี่นนท์ไปรับบิวกับเพื่อนๆหน่อยได้ไหมคะ
ได้เดี๋ยวพี่ไปรับเอง รออยู่ตรงนี้นะอย่าเดินไปไกลนะเดี๋ยวพี่หาไม่เจอ
เคตามนั้น
ผู้ชายคนนั้นไปแล้วเราไปจัดการยายน้ำฝนกัน
ผู้ชายคนนั้นไปไหนล่ะ
สงสัยจะทิ้งเธอไปแล้วสินะ
พวกเธอมาที่นี่ได้ยังไง ที่นี่มันหาดส่วนตัวนะ
แล้วเธอมาที่นี่ได้ยังไงอีจนฉันก็แอบตามเธอมาไง ฉันถ่ายคลิปตอนเธอจูจีกับผู้ชายคนนั้น ฉันจะเอาให้พี่สุคนดูเขาจะได้เกลียดแก
ฉันกับพี่สุคนไม่ได้เป็นอะไรกันนะ
อ้อร้ออย่างแรงนี้
ก็เห็นอยู่ว่าเธออ่อยพี่สุคน
ไม่อย่างนั้นเธอจะนั่งรถมากับพี่สุคนได้ยังไง
พูดกับคนโง่ก็เปลืองน้ำลาย ไปดีกว่า
ฟ้าใสจับมันไว้
พวกเธอจะทำอะไรฉัน
ฉันจะจับเธอโยนทะเล
ปล่อยฉันนะทำอย่างนี้ทำไม
ก็ฉันไม่ชอบแก ฉันไม่อยากเห็นหน้าแก ฉันอยากให้แกตุย ฉันไม่อยากให้แกอยู่บนโลกใบนี้
ใช่เธอแย่งผู้ชายไปจากฉันหมด
เธอจะดิ้นทำไมยืนนิ่งนิ่งสิลงทะเลซะดีๆ
พวกเธอกำลังทำอะไร
เธอสองคนทำอะไรน้ำฝน เปล่านี่แค่จะชวนน้ำฝนเล่นน้ำ
พวกเราเห็นหมดแล้ว ไม่คิดว่าพวกเธอจะเป็นคนแบบนี้
เป็นไรไหมขอโทษนะ ที่ไม่ได้ปกป้องเธอ
ขอบคุณนะที่มาช่วยทันเวลา
เกิดอะไรขึ้นใครตกน้ำ ใครทำอะไรหลานฉันยืนดูเหตุการณ์ตั้งนานแล้วพวกเธอไม่รู้เหรอนี่คือหาดส่วนตัว พวกเธอสองคนเป็นใครทำไมมาอยู่ที่หาดส่วนตัวของฉัน คือเราเป็นเพื่อนของน้ำฝนค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เราเป็นเพื่อนของน้ำฝนค่ะ
เพื่อนกันไม่ทำร้ายกันหรอกนะ
ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอสองคนคิดจะทำร้ายน้ำฝน
เราก็ผิดหวังในตัวเธอสองคนเหมือนกัน
ก็ฉันไม่ชอบน้ำฝนฉันเห็นมันแอบจูจีคุยกับผู้ชาย
ฉันอัดคลิปไว้เพื่อให้พี่ได้ดูพี่จะได้เลิกสนใจมันสักที
อย่ามาทำให้น้องสาวฉันเสียหาย
พี่สุคนช่วยหนูด้วยค่ะ
พี่ไม่ช่วยคนร้ายหรอกทำร้ายไม่พอยังกล่าวหาน้ำฝนอีก
หลานสาวสุดที่รักของป้าเป็นไรคะ
หนูรู้สึกไม่ไหวแล้วค่ะ
นนท์มาพาน้องไปโรงพยาบาล
น้องเป็นไรทำไมเรียกไม่รู้สึกตัวละ
น้ำฝนเป็นไรครับ
น้ำฝนเป็นไรคะพี่
ไปครับเดี๋ยวขึ้นรถผมไป
ขอให้เธอไม่หายใจทีเถอะ
ต้องพูดขนาดนั้นเลยเหรอพลอย
ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกดถูกใจกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป